พี่น้อง
เจอกันแล้ว
ต้มไก่ไว้แต่เมื่อคืนนี่พี่ได้อันนี้พี่น้องคือสิเปื่อยแล้วแหละ สิมาแกงบัดนี้พี่น้องตึม แกงไก่ใส่ปลี จะหน่อยจะเอาข้าวเบื่อลงแป๊บๆ เสียดายพี่น้องบ่มีผักอีตู่ คันพอแล้วก็ขุดนานหั่นนี่เด้อเฮ้ยเด้อ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวน ยางน้อย เขาเบื่อลงแล้ว ชิมแต่ต้มนะแซ่บแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งสิตื่มแม่งอีกบ่ แป้งนัวใส่แล้วพี่น้องโอ้โอ้แน่มันทับตีนเพิ่นเด้อ ใส่น้ำปลาแดกพี่น้องพอให้มันหอม
ลืมมันผิดบ่แม่นนะ
เออเฮ็ดหยัง
ให้เอาเขาไปที
เขาไผ
เขาอีค่าเขาอีใช้เขาอีใช้
ปัดโธ่จะสิจักสอบอันนี้
โอ้ยบ่เกิน10สอบดอก
วันศีลบ่มื้อนี้
เออ กูเอาแค่เขาไปกลับมากูเมื่อวันที่กลับมาเกือบไปแล้ว
เจ้าคือบ่รวมแล้วเจ้าจะเอาออกมาซะ
โอ้ยก็สิแล้ว
เจ้าสิเอาหยังใส่ทางนี้นะ สิตก มักอยู่กับหัวบันได บ่ไปบ่ไปพอเขียวสิไปเวียกบ่ไป ขึ้นมา ขึ้นมาบ่ไป บ่ไป แล้วสิไปเรียกป้าปะ อันนั้นนะ อยากไปนำอีโพ อยากไปนำอีโพเขียวโอ้ย อาโม อาโม พังเสียงอาโมนะลูก นั่นเด้อาโมให้เขาเบื่อสุกก่อนพี่น้อง กินข้าวเด้อ
ได้
พอแหละ เห็ดแก่แล้วมันสิ
แ
อย่ามาจ้าจ้าทั้งไม้ พอแล้วพี่น้องปรุงสำเป็นนัวก็ใส่แต่ต้มผงนัวแล้ว นี่แต่เอามาตำข้าวเบื่อแล้วก็เอาผักใส่ มาเฮิรน พี่น้อง ถ้าเห็ดกินมื้อเช้านี่ตอนกินก็ไปถ่ายต่อสำหรับพี่น้อง มาต่อมาส่งเขาพี่น้อง หมู่อย่าวุ่นวายไม่ถ่ายคลิปนะ
ฮะเจอฮะจะจิ้มฮะ
ป้า มันเบิดแหละ อย่าไป เห็นบอกมันเบิดเลยเด้นะ กล้องหนามันสะทางเนือนพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็มื้อเช้านี่ก็ไปหับเอาข้าวเข้ามาซีพี่น้องแล้วก็จนมื้อส่ง เลยจังได้อัน ถ่ายคลิปตะกี้ว่าสิถ่ายแต่เช้านี้ก็บ่ได้ถ่ายพี่น้อง คือจังซี่แหละวุ่นวาย เบิ่ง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  อ๋อพันได้เด้เนาะ เขาเฮ็ดซื่อๆเขาเฮ็ดมาอยู่เนาะเนาะนี่เนาะหรือว่ามีคนมาอยู่อยู่บ่ จักอยากอิหยังเอ้ยในปากนี่อยากแนวแซ่บๆหาจักอิหยังสิแซ่บ
ตั้มหนาหุ่มตี
แต่บังหุ่ง อันนี้ไปส่งเขาอยู่บ้านสีสว่างพี่น้อง
โดแม
หลังจากบ้านน้ำมองไป่แล้วแล้วก็สีสว่าง
จอใจ
จะเกิดภัยละเหียน เส้นทางไปบ้านสีสว่างพี่น้องเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งเด้อ อันนี้เฮามาเปิดคลิปเอาอยู่เขตบ้านน้องแต้พี่น้อง ลูกอยากนำพี่น้องตอนนั้นพักกล้องไปก่อนเปิดมาบ่ได้ฮอดพี่แล้ว
ห้ามลุงจม
ห ลังจากอัน
คือเราป้อง
มานี่พี่น้องอันสิเป็นฮ้านเฮือนเสียโค้งเพิ่น
โดน
หลังจากอันทางไปบ้านสีสว่างน่ะ ทางไปหันสีเขียวหั่นแหละพี่น้อง นี่อันนี้ก็ฮ้านเฮียโค้งเพิ่น ແລະເລີຍລົງໄປຫັ້ນກະໂຮງຮຽນມູນ ບ້ານນາໂມງ ເຮືອນເຈ້ສາຍແດກ ກະເລີຍລົງໄປເລີຍນະ ກະຕຳຕຶກເລີຍ ບ້ານສີສະຫວ່າງ.
ຈັບ
ນີ້
ກົກດອກຄູນນີ້ ເລາະຫົວຄັກເລີຍເນາະ.
ເອີ ນາຍແປງລາວເຮັດ ລາວປູກຕັ້ງແຕ່ປີຂ້ອຍຢູ່ພຸ້ນ ລາວພາປູກ.
ມັນຮົ່ມກ່ອນ.
ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ລ້ຽວຊ້າຍນີ້ເຂົ້າໄປບ້ານນາໂມງນີ້ ຕົງໄປເລີຍນີ້ບ້ານສີສະຫວ່າງ ຂີ່ໄປໂລດ ແມ່ນຕຶກເລີຍ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຮ້ານຍາຍຂຽວພີ່ນ້ອງ.
ເບິ່ງດູນີ້ ແວ່ນນີ້ນີ້ຄັກນີ້ ມັນຮົ່ມເນາະ. ຄັກ.
ບັງກັນຂີ້ຝຸ່ນພ້ອມ.
ນີ້ກໍ
ອັນນີ້ຕາດີເຕັມເຮືອນຕາຈຽວຢູ່ຕາມເນາະ.
ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ແມ່ນ. ອັນນີ້ກໍເປັນບ້ານຫຼັງສີຂຽວພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນຮ້ານສີຂຽວ.
ອັນນີ້ຕາ
ລົດມາເຮີ້ຍ.
ເຊື່ອມ ເຊື່ອມໄດ້ວະ?
ເຮືອນເຖົ້າຮີບນັ້ນດິ.
ເຮືອນໃນເຖົ້າຮີບ.
ໄປສົ່ງເຂົ້າ.
ໄດ້.
ອັນນີ້ກໍເປັນເຮືອນເຈ້ສາຍແດກພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້. ອັນນີ້ຕາດີເຕັມໂຮງຮຽນ.
ໂຮງຮຽນ
ໂຮງຮຽນ. ຕົງມາເລີຍ ລໍເບິ່ງພີ່ນ້ອງວ່າຊິໄກສ່ຳໃດກັບບ້ານສີສະຫວ່າງ ລະຫວ່າງຮ້ານສີຂຽວກັບເຮືອນເຈ້ສາຍແດກ. <coughs> ອັນນີ້ກໍຊິເປັນປ່າຊ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ ລືມບອກ ນີ້ປ່າຊ້າ ປ່າຊ້າບ້ານເຮົານີ້ພີ່ນ້ອງ. ຫຍັງເດ້ນີ້ ເຮັດແຕ່ນ້ອງນຳໝູ່ ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ແມ່ນຫົນທາງບ່ອນທີ່ເຂົາໄປຈູດຊຸມສີ່ຊຸມຫ້າເຕັງຂີ້ກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອັນປ່າຊ້າບ້ານເຮົາ ເຂົ້າໄປໃນນີ້ກໍປ່າຊ້າບ້ານສີສະຫວ່າງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ປ່າຊ້າສອງບ້ານນີ້ຕິດກັນເລີຍນີ້ ມົ້ງນີ້ກໍເປັນປ່າຊ້າສີສະຫວ່າງ ຕໍ່ກັນເລີຍ. ຮອດແລ້ວໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຮອດແລ້ວໄດ໋ນີ້. ແຕ່ເຮືອນແຖວນີ້ຍັງຕົກເປັນຄົນບ້ານນາໂມງຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງນີ້ ເຮືອນສອງຫຼັງສາມຫຼັງອັນນີ້.
ໂນ ຕົວນັ້ນນີ້ຕາຈິເຕັມຫ້າມນໍເດີ.
ທ່ານໝໍບໍ່ນັ້ນນີ້ນະ? ເອີ ນັ້ນນີ້ກໍຊິເປັນເຮືອນທ່ານໝໍນີ້ ໂຮງຮຽນທ່ານໝໍນີ້. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນສຸກສາລານີ້ ສຸກສາລານີ້ ສຸກສາລາ. ນີ້ເຂດບ້ານສີສະຫວ່າງ ບັດນີ້ນີ້ ເຂດນີ້ໄປນີ້ເປັນບ້ານສີສະຫວ່າງເລີຍ.
ນ້ຳອອກແລ້ວລູກ.
ເອີ ເຮືອນມ້າງອອກແລ້ວໂຕນີ້. ແຕ່ກີ້ກໍເປັນບ່ອນພັກຂອງແພດໝໍຫັ້ນແຫຼະລູກ ແລ້ວມັນຮ້າງແລ້ວ.
อันนี้ก็สิเป็นโรงเรียนประถมบ้านสีสว่างนี่พี่น้อง ติดกับสุขศาลาเลย มาฮอดนี่เราก็จะแวะเกี่ยวเข้าไปในอันแจหัวนี่ไปส่งข้าวให้ลูกค้าพี่น้อง
ได้จุ่มเต่าให้รู้ตา
สำหรับผู้ใดที่มาสีข้าวนำเฮานี่พี่น้อง เฮาจะไปหับไปส่งกรณีที่ว่าผู้ที่บ่เอาหำนำพี่น้อง ผู้ที่เอาหำนำนี่เฮาจะเก็บเงินสอบละ 15,000 กีบพี่น้อง สอบละ 30 บาทเนาะเนาะ เออ แม่นแหละพี่น้อง ประมาณนี้แหละ 20 ปลาย 30 กว่าบาท 30 บาทนี่แหละ อันนี้ก็สิเป็นเฮือนหลังแรกที่เฮาจะมาส่งข้าวพี่น้อง นี่ ข้อยถ่ายอยู่รถเด้อ ข้อยบ่ลงเด้อ แดด ลาวอยู่บ่เนาะ จะสิเก็บเอาบ่บักเผ็ดนะ
เก็บหั่นแหละ
โอ้ ข้อยสิเก็บ ลาวอยู่อยู่บ่เนาะ ลาวบ่อยู่อีกคือเก่า ลาวลงพุ้นแหละ
อยู่กลางผ้าไหว้
เอาเขาไหว้ไป
มอดได้นี่นะ
มอดโลดแหละ
หยัง
พี่น้องมามื้อเช้านี้ลาวให้เก็บมาหมกเผ็ด บัดนี้เฮาสิลงไปเก็บเอา ย่อข้าวลงไปส่งพี่น้อง แล้วก็ตาจอยสิเก็บหมกเผ็ด คนฮู้จักพี่น้อง เอื้อน้องกันเองเนาะ เฮือนเอื้อคา ลาวบอกว่าเก็บอันนั้นแม่ลาวว่าแต่เช้านี่ บอกว่าข้ามื้อมาส่งข้าวก่อนว่าซั่น เดี๋ยวตาจอยจัดการ ลูกเขาก็มาหลิ้นถ่ายอยู่นี่ ถุงยางขนมมาเด้อ ถุงยางขนมในรถนะ หมูอย่าไปได้ มันแดดนะหมู เออ เอามา เอามา เออ เด้ แม่เห็นแล้วถุงยางหอยนะ แม่สิไปเอาให้พ่อ ประตูละเขินแฮงดีเนาะ เย็นๆ เนาะ อยู่นี่กะ เออ หากแดดฮ้อนจังหน่อย อย่าพาว นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศมาส่งข้าวอยู่บ้านสีสว่าง เฮ็ดกินเช้านี่พี่น้อง แล้วก็สิสืบต่อ สิอัพคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังก็จั่งฝากเบิ่งฝากชมให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแหน่เด้อพี่น้อง อย่าเฮ็ดแต่น้องเด้อ ตาจอยก็สิลากเข้าสวนหมากเผ็ดเขาบัดนี้ก็เก็บเอา ไม่ได้ซ้อ
เปลี่ยนเป็นหมาก
พันธุ์อิหยังเนาะ หากะติดเป็นหมากแล้ว โอ้ย